เอาลูกพี่น้องเอาลูก ตัวแม่ติดลมครับดำทรายออกแล้ว ถอยเปียวลูกครับพี่น้อง รถเปล่านะครับนี่ งานหน้าฝนครับจามคอนกรีตครับพี่น้องดู ถนนใหม่ครับ ลำบากหน่อย หน้างานหน้าฝนครับ กว่าจะออกได้พี่น้องเอ้ย ตัวแม่ติดลมเมื่อกี้นี่เรา10 ล้อลงแล้วก็5เรามาดึงขึ้นแล้วพี่น้อง ไม่จังหวะบ้างอย่างนี้นะ มาอยู่มาอยู่มาอยู่ มาอยู่พี่น้องดูล้อหน้ากันมาอยู่พี่น้องเคลื่อนอยู่ โอ้ ติดทรายเด้เลย สภาพสวยงามนะครับคันนี้พี่น้อง วิ่งไม้สับครับ น่าจะเอาไม้สับไปลงแล้วก็เอาทรายมา เอาสุดความสามารถก่อนพี่น้องไม่ได้เราก็จะมาดึงครับ เราสิบล้อมาดึงครับพี่น้อง เย็บเย็บเย็บ หมดน้ำมันจนนี้ประมาณ5 ลิตรแล้วพี่น้องเอ้ย หมดน้ำมันนี้ประมาณ5 ลิตรแล้วพี่น้อง10 ล้อเราก็จอดรอ standby อยู่ด้านนอกโน่นพี่น้อง ออกไม่ได้เราก็จะเอา10 ล้อมาลาก คนขับบอกว่าลองดูก่อนพี่น้องให้สุดความสามารถก่อน ไม่ได้เขาลากครับ มาแล้ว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  นิดนึงนิดนึงครับ โอ้สามเลยหรือเปล่าเนี่ย แต่ว่ามาอยู่นะครับมาเรื่อยๆพี่น้องมาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ไป ออกได้แล้วออกได้แล้วพี่น้อง รอดูกลับรถ มาหางเก่าอีกเป็นว่าบัดนี้
เดี๋ยวว่าครับมึงใส่ไฟว่า
โอ้ ลื่นเลยพี่น้องโอ้ไม่ได้ไปอยู่ด้านหน้าพี่น้อง ลื่นแล้วลื่นแล้วลื่นแล้ว เฮ้ยอึ๊บ ใหญ่ยาวพี่น้อง อีกหนึ่งครั้งพี่น้อง ไม่มีน้ำเลยมองนี่ เรเดียนพร้อมอีก โอ้ยาวเลยทีนี้ โอ้ พอแล้ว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  ได้ทีละนิดทีละหน่อยพี่น้อง ลากบ่ แต่สิบล้อมาลากกันพี่น้อง